มาที่นี่มา
กระโดด
ตอนนี้เนี่ยฉันเนี่ยว่ากำลังจะกลับไปวัดพอดีที่สึกออกมาซะแล้วเหรอ
เอาแล้วทำไมกลับมาวัดทำไมไม่เห็นราชโอรส
ก็ฉันนะสิ
มาด้วย
ถูกเสด็จแม่เนี่ยไล่ออกมา
ไล่ออกมาจากบ้าน
ไล่ออกมาจากวัง
อ๋อไล่ออกมาจากวัง
นั่นนะสิตอนนี้เดินมาตั้งไกลแล้วฉันเนี่ยหิวข้าวมากๆเลย ข้าวก็ยังไม่ได้กินเชื่อไหมตอนที่ไปถึงเนี่ยฉันจะได้กินข้าวแล้วนะแต่อยู่ดีๆพระเบพระมารดาเสด็จแม่อะท่านก็โกรธขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้ฉันกินข้าวแล้วก็สาดข้าวกระจายหมดเลย
นี่ เออ สาดข้าวทิ้งกระจายหมด
อยู่ๆก็เปลี่ยนอารมณ์ดุด่าแล้วก็ไล่ออกจากบ้านภายในก่อนเวลาตะวันจะตกดิน
อ๋อ
ก็ต้องทุลักทุเลเดินมาข้าวก็ยังไม่ได้กิน
เส้นมันสีบาย
ใช่ ยังไม่ได้กินข้าว
เออ
ย่อยเจ๊
เลย
โอ้ย
เองหมดเคยอันเตราเฮ้ย
เราเฮ้ย
เออนี่อันบ้านของคนนนงเมืองเอง
โอ้นี่เอง
นี่นี่ปฏิอัน
ที่หาเองนะ
เออนี่ปฏิอันไอ้เดินลิงตามปฏิอันไหม
บวชตั้งนานนี่มีเมียเมื่อไหร่นี่รอดเมียตอนไหนเนี่ย
เอ๊ะ นี่เนี่ย ลุงเสอะโมงก็บ้านเป็นปวนเลย
โอ้โหโชคดีจริงๆ
ดีเลยโอ้
เออ ปวนเสอะ
ฮะ
ฮะ ราโต
อ๋อปูด
อ๋อฮะเออเออ
ไปรับไป
อะครับ
บานมัดก็แต่ชั่วโมง
อัน
กูดีจริงๆเลย
ไอ้พวกนี้ราบารุลับเตียบานไงเด็กไง
เออ
นี่แหละนะ นึกว่าแต่จะไม่ได้กินข้าวซะแล้วเออ โชคดีจังเลย
โชคดีเลย
ได้มาเจอลุงปู๊ดเนี่ย
เออเอาอย่างนี้แล้วกันนี่เป็นเตี้ยลุง เตี้ยปนลุง จะมองมีกี่ตุยนุย
จริงเหรอ
เออตุยนุย
นี่บ้านเมียลุงเหรอ
เออตุยนุยปนลุง
อ๋อ
ชื่อว่าตุ้ยนุ้ย
เออ
ชื่อตุ้ยนุ้ย
เออ
โอ้เลยน่ารักเนาะ
เออก็เพ้อเพ้อมีกี่ไป นี่ปรับเอาเยอะเธอซีเธอเจ้าเลยจำไว้ในต้นตลาด
จริงเหรอ
อ๋อ
เออ
เมียจริงๆนะถ้าเกิดว่าไม่ใช่บ้านเมียของลุงในฉันไม่กล้าเข้าไปหรอก
เอ๊ลุงจะโกหกอะไรเองลุงเป็นคนภายในเมืองมาแต่ก่อน
เอ็งเดินทาง
เออลุงมีเมียมีอะไร
มาด้วยกันหิวข้าวไหม
ถ้าเกิดว่า
หิว
เออบอกลุงปูนสิอยากกินข้าว
ลุงปูอยากกินข้าว
อยู่ในหม้อ
เอออดเนี่ยยายคลาเต็มเย็นสุดเกิน
เอา เออ เอาอย่างนี้
จ้ะ
เดี๋ยวลุงพาเข้าไปกินเลย
ได้จากนั้นเข้าไปเลยพูดไม่พูดพร่ำทำเพลง
เด็กไป
เออ
หิวตั้งนานแล้ว
เตี้ย
สี่บาทได้ตัวเธอเพลง
เด็กไปเตี้ยราโอ้ย โอ้ยตะเมียนกินแล้วก็โอ้ยตะเมียนโหกชีบายชี้ชี้ฉันตัวโน
โอ้โห
เอาโยไอติมตัวซีซะ
เอ็งเชอะโมทำไมกินตะเมียนประกวดด้วย
นี่ลุง
ฮะ
เมียลุงนี่ทำกับข้าวไว้รอเราเลยเหรอเนี่ย
จ้ารอเลย
ดูสิ มีทั้งข้าวมีทั้งอะไรอะกระเตรสเหรอ
ขนม
แกห้ามกันเนาะ
อ๋อ
ที่กันตรี
นี่เม็ดขนมธรรมดา
กันเนาะ
โอ้ยขนมอัดมุย
โดยมาโห
ไม่ใช่ อันนี้อันนี้เขาเรียก
ไอ้
เรียกอะไร
ขนมสรุย
เย้ ยย่าย่าจะไปเรื่องโมเรื่อยๆจะได้มารอ
ไอ้ ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยแล้วก็มีหมาร้อนด้วย ฮอทดอก
ไอ้ยา
เนี่ยฉันหิวมากเลยฉันฉันขอกินเลยได้ไหมเนี่ยพูด
ภาษาอังกฤษ เออกินเลยกินเลยเมียเมียลุงตุ้ยนุ้ยเป็นคนทำให้
โอ้ยหิวเนี่ยถ้างั้นมากินด้วยกันเลยมาลุงมากินด้วยกันมากินด้วยกันเร็วโอ้โหกับข้าวหอมหอม
ฮะ
นี่นี่นี่กนก
กินเลยกินเลยเอาแกกินเลย
เม็ดกนกธรรมดา
โนบอย
กนกปากกรุย
เลยกรวบทุ่งใจมาน
เออ
กินเลยกินเลย
หักขาก่อน
เป็นตาแซ่บอีหลี
อันนี้ก็เครียดเป็นตีนนะ
กนกละ
เดินทางมาบ้าน สงสัยลั่นทมแล้วจะเตรียมกับข้าวรอพ่อมันแล้วแต่บ้านเงียบแปลกๆแฮะลั่นทม ลั่นทมเอ้ย ลั่นทม สมศรี โอ้อยู่ไหนกันหมดเนี่ยฮะ หาพี่สมศรีเหรอจ๊ะ อ๋อ ลั่นทมล่ะ
เออราติงกโนมาว่า
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เอ้า ใครอะ
สวัสดีเรา
เออสวัสดี
มาได้นี่
อะไรกันเนี่ยนั่งทำอะไรกัน
ชีบายกูเดียว
กินข้าว
บาท
เฮ้ยแล้วมากินข้าวกูได้ยังไงเนี่ย
เฮ้บายกระบังนะบายมาที่ไปเตียมาเด็กคนมามีตุ้ยนุย
เริ่มแปลกๆแล้ว
บ้านแก
จ้า
กับข้าวเมียแก
ลุงไม่เอา
มา
เออ
คนมาเธอโอ
เออฉันขอโทษนะฉันขอโทษฉันมาผิดบ้าน
เออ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 สีโตจับสีโต
ใครอะ
อ้าว
กนกปาก
จับบ้านผิด
อ๋อเขาจำบ้านผิดแต่งั้นก็กินกันต่อเลย
ต้นมะยมฉันปลูกไว้ฉันจำได้ มีลูกออกอยู่สามลูกเนี่ยต้นมะยมบ้านฉันเอ้ย
บ้าน
อะไรเนี่ย
อันเชิญบ้าน
พวกมึงมาขโมยข้าวบ้านกูได้ยังไง
เต้มันลุยเต้เต้มาเต้มี
บ้านกูนี่กูจำต้นมะยมได้เนี่ยออกลูกอยู่สามเม็ดนะ
ต้นมะยมที่ไหนนี่ผมปลูกต้นมะพร้าวบ้านผมน่ะ
เออว่ะต้นมะพร้าวก็ขึ้นติดต้นมะยมกูด้วย
นี่ไอ้ โน่ลูกที่ไหนมา
เอาเฮ้ย
ได้ที่กู
แล้วมากินข้าวบ้านกูหมดแล้วเนี่ย
ไม่ได้กินข้าวบ้านพี่บ้านผมบ้านผมคนผมมีตุ้ยนุ้ย
มึงมานี่เลยมึงมานี่เลยมึงมานี่
โอ้ยตุ
มึงเห็นต้นมะม่วงบ้านกูไหม
สรุปบ้านใครกันแน่ในบ้านหรือ
นะ
เนี่ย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 มะม่วง
ป้าตุยหนุ่ยเนี่ย
ต้นมะม่วง
เอออะ
ลูกสาวกูปลูกไว้
นี่ นี่ไม่ใช่มะม่วงนี่ต้นสะเดาเมียผมปลูกไว้
เออมันก็มีต้นสะเดาจริงของมึงเอ้ย ต้นมะม่วง
สะเดา อีอีสาสะเดา
เฮ้ยพวกแกหยุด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 
อะไรจ้ะลุง
นี่บ้านของฉัน
ลุงเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ยบ้านป้าตุ้ยหนุ่ย
ต้นมะยมก็แล้วมะม่วงก็แล้วอะไรกันเนี่ย อ๋อ นี่มึงเห็นไหมเนี่ยที่ฝาบ้านของกูปังปัง